คำเตือน ช่องดงรถไม่ได้เป็นเจ้าของรถแต่อย่างใด เพียงแต่นำรถมาให้ทุกคนได้เลือกซื้อเลือกชมกันเท่านั้น ให้ติดต่อเบอร์โทรเจ้าของรถในคลิปโดยตรง ห้ามโอนเงินมัดจำหรือเงินต่างๆที่เจ้าของรถเรียกมาทุกกรณี ให้ไปจ่ายเงินกันที่รถเท่านั้น ไป test ไปทดลองขับรถตัวจริง ไปดูเครื่อง ไปดูเกียร์ ไปดูช่วงล่าง ไปดูทั้งคัน พึงพอใจค่อยจ่ายเงินกันที่รถ
สวัสดีครับ คลิปนี้มาพบกับรถกระบะทำงาน รถกระบะทำเงิน ถึงแม้ไม่สวยมาก แต่ก็ใช้ได้ครับคันนี้ มาดูรายละเอียดของตัวรถกันครับ
ขาย Strada ปี 2539 พวงมาลัย power รถดี ช่วงล่างแน่น เกียร์ไม่หลุด ไม่หอน เข้าชิดทุกเกียร์ค่ะ คัสซีไม่ผุ เล่มเอกสารครบพร้อมโอน ภาษีขาดเกิน รถจอดอยู่ที่มหาสารคามนะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรได้เลยค่ะ
รถคันนี้สีสันภายนอกไม่ค่อยได้นะครับ ด้านข้างซ้ายมีรอยขีดข่วนนะครับ ด้านขวามีรอยบุบระหว่างกระบะแคปต่อกับห้องโดยสารนะครับ ค่อนข้างเยอะ อันนี้ก็มีรอยยุบด้วยครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีด้านท้ายของข้างไฟนะครับ ตัวนี้ก็มีรอยถลอกอยู่ ส่วนกระบะด้านท้ายมีรอยเยอะนะครับ อันนี้ก็ต้องไปเก็บสีกันครับสำหรับคันนี้ถ้าอยากสวยๆ ส่วนภายในก็พอใช้ได้นะครับ ภายในให้อยู่ที่ประมาณ 60% ครับ ตัวเบาะมีการขาดบ้างครับ ส่วนเบาะแคปก็ยังใช้ได้ครับ ส่วนตัวพรมพื้นกระบะก็อาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ก็สามารถรื้อไปซักได้ครับสำหรับพรมล่างทำเองได้ครับไม่ยากสำหรับเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง 2500cc ครับ เป็นเครื่องตัว Mitsubishi Strada ที่ทนครับ ถ้าเราไม่ไปแต่งอะไรมาก ไม่ไป modify อะไรครับ ส่วนตัวเครื่องก็ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องไปดูคราบน้ำมันคราบรอยซึมต่างๆนะครับ แล้วก็ไปสตาร์ทรถดูว่ามีไอ้น้ำมันออกทางช่องวัดน้ำมันหรือเปล่าครับ ไป test ไปทดลองครับ ไปดูเสียงต่างๆของเครื่องนะครับ รถคันไหนดีเราก็บอกว่าดีนะครับ ภาพคันไหนไม่ดีเราก็บอกไม่ดีนะครับ เบอร์โทรก็อยู่ในคลิปเลยครับ รถคันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 37,500 บาทครับ ราคานี้คนงบน้อยก็เป็นเจ้าของได้ครับ ส่วนรถรุ่นนี้ที่ซื้อขายณปัจจุบันโดยประมาณการนะครับ 40,000 บาทถึง 70,000 บาทครับ ส่วนทางช่องให้คันนี้อยู่ที่ 3.5 ดาวครับ ท้ายคลิปนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับช่องและนำรถใหม่ๆให้เพื่อนรับชมทุกวันนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ